นี่ครับสวยมากครับ สวยมากๆเลยครับนะ นี่ก็อีกตัวนะครับ นี่นกกระพงโดกนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยๆนะ นี่ครับโอ้โหสวยๆ ตอนนี้เราจะได้เลาะห้วยขึ้นโอ้ยตอนนี้ใกล้จะหอดแล้วเด้อพี่น้อง ธรรมชาตินี่ก็งามอยู่เนาะตอนนี้เนาะ โละยิงฮุกปกกระแตไปเนาะ ฮัลโหลก็สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาซุ่มยิง นกกินผลไม้นะครับเพราะว่าช่วงนี้ ผมจะได้ใช้ชีวิตอยู่ในป่านะครับเพราะว่า ดำรงชีวิตอยู่ที่เมืองกรุง มันก็กลัวพยาธินะครับกลัวเชื้อโรค โดยเฉพาะโควิด สิบเก้า นะครับ อย่าหาว่าผมลาม่าหรืออะไรนะครับเพราะว่า ผมต้องได้ดิ้นรนเพราะว่าผมอยู่ที่บ้านให้บ้านนาบ้านป่าบ้านเขา ผมก็อาศัยธรรมชาตินะครับวันนี้ถือว่าผมจะพา ทุกท่านมา ซุ่มยิงนก กินผลไม้นะครับซึ่งว่าผมจะ นำพาทุกท่านซุ่มยิงด้วยปืนปืนลมนะครับไม่ใช่ปืน เทวา อะไรนักนาสาหัสอะไรนะครับเป็นปืนลม พี ซี พี จากค่ายจิปาถะนะครับ มาทดลองดูว่าเขาจะแม่นหรือว่ามีความแม่นยำ หรือว่าเราจะหมานหรือไม่หมานก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับนู่นนะครับ อยู่ที่นู่นนะครับ อ๋อ พอดีนกเข้ามากินเยอะด้วยนะครับ ยังไงก็ ก่อนจะไปชมคลิปวิดีโอนี้ก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง ซับสไครบ์ด้วยนะครับแล้วที่สำคัญ อย่าลืมปุ่มกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะได้ทำในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้เราจะมันหรือจะ มีความแม่นยำแค่ไหนนะครับเจ้าตัวปืนนี้นะครับ เราก็ไปลุ้นด้วยกันเลยครับไปเลย นี่ครับนี่คือผลไม้ที่กำลังสุกนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ลุ้นๆไปด้วยกันนะครับว่าเราจะมาหรือไม่มานะครับ นี่ครับ ลุ้นๆไปด้วยกันนะครับ นี่เราทำที่กำบังนะครับ ก็โอเคแล้วนะครับ ยังไงเราก็ลุ้นๆไปด้วยกันนะครับ ไปเลย
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ตัวใหญ่ๆนะครับ ตัวเล็กเราไม่ยิงนะครับ เยอะจังเลยครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ
โอ้โหอยู่นี่เอง นี่ครับสวยมากครับ สวยมากๆเลยครับครับครับผม นี่ก็อีกตัวนะครับ นี่นกกระพงโดกนะครับ โอ้โหสวยมากเลยครับ นี่นะครับ สวยๆสวยๆครับ นี่ครับสวยๆสวยๆครับ นี่ก็อีกตัวนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยๆนะ นี่ครับโอ้โหสวยๆสวยๆแจ๋วๆครับ ก็โอเคนะครับอ่าผมก็จะเอาแค่นี้นะครับไม่ต้องไปเอา ให้มันเยอะแล้วก็มากเกินไปนะครับเพราะว่า เราเอาแค่พอดีพอดีพ่อ อ่าแค่พอกินเราก็พอแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องที่ว่าเอาเยอะๆนะครับ